สวัสดีครับทุกคน มีท่านผู้ชมสะกิดเข้ามา บอกว่าอยากเห็นตัวที่พี่เล่นเก่งที่สุด และตัวที่พี่เล่นอ่อนที่สุด เอาจริงๆนะทุกคน ปัจจุบันผมยังไม่รู้เลยฮะว่าผมเล่นตัวไหนเก่ง แต่ถ้าตัวที่เล่นอ่อนเนี่ยมีเพียบครับ ในเมื่อผมคิดไม่ออกว่าเล่นตัวไหนเก่ง ผมจะอ้างอิงจากสถิติของตัวเองละกัน เปิดมาก็ตกใจแล้วครับ ผมยังงงอยู่ว่าไปเล่นไอ้ลุงนี่ตอนไหน โอเคฮะ งั้นวันนี้เราจะมาเล่นลุงเนกับตัวที่เล่นน้อยที่สุด โอเค The Hound Master ส่วน perk วันนี้ก็จะเป็นอีลูกช่างล็อกฮะ ช่วงที่ผมไม่ได้ทำคลิปเนี่ย ผมไปกด Solo Sur มาครับ แล้วผมเจอเซตนี้บ่อยมาก โคตรบ่อยเลย มันไม่ให้ผมปั่นเลยทุกคน จากวันพักผ่อนของผมจะกลายเป็นเครียดแทนฮะ ไอ้นี่เลยฮะ สั่นกลัวตัวดีเลย มันเพิ่ง buff มาด้วยเนาะ เวลาที่เราอุ้มเซอร์เนี่ย เครื่องทุกเครื่องจะถูกล็อกเป็นเวลา สิบหก วินาทีครับ แต่เครื่องที่มีคนปั่นอยู่ก็จะไม่ถูกล็อก และที่ว่า buff มาเนี่ย cooldown มันเหลือแค่ สามสิบ วิทุกคนมันใช้โคตรบ่อย การแก้ทางก็คือว่าต้องปล่อยมือก่อนอุ้มเนาะ แต่กลายเป็นว่าเครื่องทุกเครื่องก็จะถูกล็อกครับ และ สิบหก วินาทีเนี่ยมันนานมากนะผมว่า แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่ปล่อยมือก็ต้องมาเจอกับเสาขาวครับ แล้วก็มีสวิตช์คนตายมาด้วย หลังจากที่เราแขวนเสร็จเราจะรู้เนาะว่ามีเครื่องไหนคนปั่นอยู่ เพราะว่าเครื่องนั้นจะไม่ถูกล็อกครับ พอเราวิ่งไปที่เครื่องยังไงเขาก็ต้องปล่อยมือครับ เครื่องนั้นก็จะถูกล็อกเป็นเวลา ห้าสิบ วินาทีเลย จริงๆไอ้สวิตช์คนตายกับเสาขาวเนี่ยมันก็แก้ไม่ยากหรอกเนาะ แค่ให้เพื่อนไปแตะเครื่องไหนก็ได้ที่ไม่ได้ปั่น แต่ไอ้จังหวะนั้นนะทุกคนเครื่องทุกเครื่องมันถูกล็อกอยู่แล้วเราจะไปแตะเครื่องไหน มันกลายเป็นว่าเราก็ต้องนั่งแอบนั่งรอเนาะ มันเป็นการถ่วงเครื่องถ่วงเกมได้ดีเลยทุกคน เพราะว่าในจังหวะนั้น killer ก็วิ่งไล่เซอร์เหมือนกัน ยังไม่พอฮะ เอาอ้อมกอดความกลัวมาด้วย ตัวนี้หลังจากที่เราแขวนแล้วแล้วเดินห่างออกจากตะขอ สิบหก เมตร ทุกเครื่องก็จะถูกล็อก สิบ วินาทีเนาะ มันล็อกอีกแล้วฮะทุกคน แถมถ้าเกิดว่าแขวนครบทุกคน เครื่องทุกเครื่องก็จะถูกล็อกเป็นเวลา สี่สิบ วินาที และจะเห็นออร่าคนที่เป็นขาแมงมุมด้วย หก วิ ลองนึกดูนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใช้อ้อมกอดความกลัวหมดและเสาขาวหมด เซอร์เขาคงเสีย phase ไปเยอะแล้วฮะ ดีไม่ดีก็กลับล็อบบี้ไปก่อนเลยหนึ่งคน ในส่วนของ add-on ผมจะเอาซอมบี้เดินไว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มา กับใช้โหนดตีแล้วเพิ่มอัตราการกลายพันธุ์เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วน The Hound Master ผมจะเอาสำรวจนานขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่เดินอยู่ในเส้นทางสำรวจ เราก็จะเดินปิดไฟด้วย ส่วนอีกตัวใครโดนหมาเราสำรวจเจอ ก็จะติดสถานะหมดกำลังเป็นเวลา สิบห้า วินาที โอเคฮะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วกับ perk อีลูกช่างล็อก ไปลุยกัน ลังกาใหม่ฮะ ทรายมฤตยู ใหม่ตรงไหนเนาะมันก็จะเก่าแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้มาฮะ ยังงงๆอยู่เลยไปเล่นลุงเนตอนไหน ปกติก็เล่นแต่ Trapper Singularity มานึกอีกที อ๋อผมเล่นลุงเนเพราะว่าชอบใช้เก็บแต้มทุกคน คือใช้หนวดเก็บแต้มดีมาก เอาหนวดอย่างเดียวเลยอ่ะ อ้าว สวัสดีครับ สปินเนาะ ถูกต้อง อ๋อ เราไม่ได้เอาเดินช้ามาดีกว่า มาเดินช้าแป๊บเดียว อ้าว โหนดหนึ่งฮะ อุ่นเครื่องไป เฮ้ย เป็นเลยนี่ว่า เอาเรื่องฮะ พับไหม ขอบคุณครับ เฮ้ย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  เกินไป <laughs> โอ้ วิ่งไปก็รอดแล้วฮะ กลับมาส่องตาเฉย มา สาวขาวอยู่ไหน ขอใช้บ้างฮะ อีลูกช่างล็อก <laughs> โอ้โห เจอบ่อยมากทุกคนไอเซตเนี้ย มีเสียงผู้ชายร้องฮะ น่าจะโดนสาวขาวล็อกเครื่องไป อ้าว ไอเครื่องนี้ทำไมเพิ่งล็อก อ้าว สวัสดีครับ สปินเหรอ สปินเปล่าวะ เดินเหมือนสปินเลยฮะเมื่อกี้ ยัง ยัง ยังหนวดสองอยู่ เอ้า ทำไมไม่โดน ถูกต้องฮะ มันต้องแบบนี้ ตีข้อขา ไม้ไปแล้วดิ ไม้เพื่อนไปแล้ว โดน เหมือนจะกดขวดด้วยนะ ล็อกอีกแล้วทุกคน ล็อกอีกแล้วอ่ะ บึ้มไหม บึ้ม แล้วบึ้มจริงด้วยทุกคน มีเสียงอ้าเมื่อกี้ ไม่รู้อ้าเครื่องไหน ไม่ต้องปงต้องปั่นกันแล้ว เฮ้ย อ่า สวัสดีครับเจ๊ก อ๋อ นี่ไง เสียงดัง เสียงดัง ไปช่วยเลยเนาะ ไปทุกคน แผลฟรี ทำไมลุงเดินช้าจัง ถูกต้องฮะ สามแล้วไง ซวยแล้วไง สามแล้วลูก เขายกไม้ยกมือทำอะไรตรงนั้น อ้าว สวัสดีครับ ไม่เคยเจอกันเลย แจกเชื้อกันก่อนเนาะ เอา ไม่พับซะด้วย ความรู้สึกช้าไปเรา เจริญพร เมอเมอ เมอ ขออภัยฮะ แล้วนี่อะไรเสียงดัง เฮ้ย เขาไล่กันอยู่ มีไม้ไหม มีฮะ แข็งซะด้วย โอเค ตรงนู้นเนาะเครื่องไม่ล็อก เดี๋ยวเดินไปหาฮะ โดนล็อกห้าสิบวิชัวร์ โอ้เสียงดังเลยดิ เรียบร้อย จะเสร็จอยู่แล้ว อ๋อ มีสปรินต์ฮะ ก็นึกว่าไม่มี สวย สามแล้วนะครับ ถ้าสามนี่คือแบบทำใจเลยอะ <laughs> ตีเพลินมากทุกคนสาม ลากไปเลย ใกล้ๆเครื่องฮะ จะได้โซนทั้งคนทั้งเครื่อง อ้าว เครื่องมันห้าสิบวินี่หว่า เอามาทำไมเนาะ อุ้ย ติดสองเครื่องทีเดียวเลย อันนี้หาใครลูก อยู่แถวนี้เหรอ เอ้ย ขาไวๆ เรียบร้อยฮะ ดูแล้วน่าจะกลับล็อบบี้ น้องคิมุระ เออ ติดอะไรอะลูก ถูกต้อง แทงหลัง เออ เขาคงปัดเครื่องเมื่อกี้เนาะ ไม่น่ามีหรอก โอเค ไปไหวเป็นที่เรียบร้อยฮะ ดูดิ นี่ยังใช้เสาขาวกับอ้อมกอดไม่หมดเลยทุกคน ไปหวานแล้วหนึ่ง ฝืนไหมเนี่ย ไม่มีเนาะ เครื่องนี้เก้าเก้าชัวร์ ใครฉีดยา เหมือนเป็นเจ๊กฮะ ไปดูเครื่องก่อน เขาต้องแอบกลับไป นี่ไง นี่ไง เออ คิดว่าเราทิ้งแล้วดิ ชัดเจนฮะ น้องเฟิง สวยครับ ตมเตรียมนิดนึง เอา ไม่ใช่แลบให้หน่อย เอา โอ้ยังอยู่ที่เดิมฮะ หลงหลงหลง ขอไป หนึ่งแผลไปเนาะ ทันไหมล่ะทีนี้ โดดหน้าต่าง อ้าว หน้าต่างปิด อีกฝั่งลูก เรียบร้อย ไปไหวไปที่เรียบร้อยฮะ เหลือเจ๊กะเอด้าละ สองท่านนี้ไม่เคยแขวนเลย นี่นี่เจ๊กเจ๊ก มาพ่อมา เพื่อนไปแล้วสอง สปินเนาะ <laughs> โอ้โห มันมีทุกตัวเลยป่ะสปินเนี่ย เอาเว้ย โดดอีกไหม ไม่โดดฮะ เอาเชื้อไปก่อน เอา ฉีกไปแล้ว อันนี้ยกมือยกไม้ทำไม อ๋อ น้องเอด้าอยู่นี่ ปั่นแรงเลยดิ เฮ้ย โอ้โห ถ้าเราได้ครั้งหนึ่งนี้เอาใหญ่เลย กาสตันเราอีกเนาะ อันเนี้ย ไม่แล้วเข็ดแล้ว น้องบอกเข็ดแล้ว ขวาตรงไปฮะ บึ้ม อ้าว ติดพอดี ไหนมาส่งสัญญาณบอกกัน ไม่แอบลงหลุมไปเนาะ ก็ติดตรงนี้นี่ อ๋อ รักกัน ดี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  <laughs> ชอบฮะ เออ มันต้องสู้หน่อย คิวเลยไหม คิวเลยหรือเปล่าไม่รู้ฮะ แต่ปั่น โดนนะตรงเนี้ยบอกก่อน หนึ่งแผลไปฮะ เออ เราก็จะเกินไปไง เก่งเกินไง <laughs> พับยัง จะพับได้ยังตรงเนี้ย ขวาตรงไปทุกคน มา เฮ้ย ลูกน้องเรายกมือยกไม้ฮะ รีบแขวนเลย บึ้ม ข้างหน้าเลยเนาะ อ้าว เอามือลงแล้ว ตายแล้ว หายจ้อย ดูเหมือนเจ๊กจะปล่อยมือให้เพื่อนนะ หลุมเหลิมไม่มีด้วย
A few moments later.
เรียบร้อย ง่ายเลยทุกคน นี่มองแค่นี้เอง ดวงเป็นของเราฮะ เฮ้ย ใครหายใจวะ ผมได้ยินเสียงคนหายใจ นี่ไง นี่ไง โอ้โห หายใจดังอะเราอะ ฮะ สวยฮะ เออ ติดติดลูก ติดติด แหม นึกว่าจะไม่ทัน อ้า มีกุญแจก็ไม่บอก <laughs> ไปเอามาจากไหนเนี่ย เออ อ่ะ กระทืบอัดท่อเลยทุกคน อยากลงนักหลุม นี่ ลงไป อือ
Run, you lily-livered idiot!
ไม่ได้เล่นนานมากทุกคน
We're coming for you!
เจ๊หมา อยู่กับด่านปลวกอวกาศ แล้วเดวิดเอาอะไรมาน่ะ เอามาภาวนาหรือเปล่า เอ้ย เอา มีเสียงเพลงฮะ เพิ่งเห็นคน เป็นน้องมิเคล่า เออ มัวบานงานฮะ พับไหม ถูกต้องฮะ ไม่วนรอบยานด้วย ประหยัดเนาะ ไม่พับด้วย เอาเรื่อง หนึ่งแผลไปฮะ แข็งโป๊ก ล็อกสิลูก ล็อก โอ้โห ไม่ล็อกให้เฉย ปิดไฟมาหาฮะ เอาเว้ย มองตลอดเลย เรียบร้อยเนาะ สวย แล้วติดเป็นที่เรียบร้อยฮะ หนึ่งเครื่อง โอ้ เสาใกล้ๆเลย เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ้าว ล็อกแล้ว
Find me a rat.
ไม่มีตุบๆเลย
Come back!
แอะ เห็น เห็น จ๊ะเอ๋ นึกว่าสปิน เดินเหมือนจะสปินฮะ
Find me a rat.
หายตัว จ๊ะเอ๋ โดดเลยเนาะ ปึ๊บ เรียบร้อยฮะ แบบนี้ ทันแน่นอน ถูกต้องฮะ บึ้ม โอ้
Find me a rat.
ปั่นกันคนละเครื่องเลยป่ะเนี่ย เดินปิดไฟไปฮะ ไม่มีตุบๆให้เลย อ้าว หนึ่งแผลฮะเจ๊ก เกือบเนียนแล้วดิ เออ น้องหมาช่วยไว้ทุกคน ทำไมไม่โดน พับไหมอันนี้ พับเลย ขอบคุณครับ ไม้สวยไปหมดแล้ว
Fine.
ซื้อก่อน ว่างฮะ ตอนนี้ว่างแล้ว เอาเฟสสองได้เลยนะเนี่ย ไม่มาเหรอ เพื่อนเฟสสองนะ เอ้า เรียบร้อยฮะ เฟสสอง ไม่ทัน ถูกต้องฮะ แบบนี้ สบายแล้ว โดนไหม ติด ติดเฉยเลย คนนี้สาวขาวไปแล้วเนาะ เจ็บทุกคนฮะ จังหวะนี้ ไม่ต้องปงต้องปั่น
You whining.
แล้วจังหวะนี้ไม่มีใครปั่นเลยไง ล็อกทุกเครื่อง
Find me a rat.
อยู่ไหม เหมือนไปแอบฮิวกันนะ เครื่องตรงนี้เพิ่งล็อกด้วย แปลว่ามีคน อะไรวะ มีแต่คนเรียก หลายใจเลยทีนี้ เลือกไม่ถูกเลย อันนี้เจ๊ก เดี๋ยวปิดไฟไว้ก่อน ผมเห็นอะไรแวบๆ ผมเห็นอะไรแวบๆ โอเค เดี๋ยวเอาน้องมิคล่าออกคนแรกฮะ หวังว่าจะไม่มีแทงหลัง ปึ๊บ แทงหลัง ไม่มี ขอบคุณครับ ไม่ต้องบังเลย พอไปหวั่นแล้ว ล็อก ล็อก ล็อกลูก โอ้โห ล็อกยักษ์ ล็อกเย็น เฮ้ย เจอ คนนี้ก็เฟสสุดท้าย จบเนาะแบบนี้
Catch.
กดไปเรื่อยฮะ ไม่ได้เล็งเลย <laughs> เวลาเล็งแล้วไม่ค่อยโดนทุกคน ต้องกดไปเรื่อยเปื่อยนี่แหละ มันโดนบ่อย พับไหม อ้าว ไม่พับเฉย มาวิ่งอะไรตรงนี้ เออ
Look at
โดนสักทีเนาะ
extra bones for you.
ไปหวานลูก โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยฮะ อันนี้เราเพิ่งเคยเจอกันเลยปะ ไม่เคยเจอเดวิดเลยฮะ โดด เอ้ย ยืนรอว่ะ
Find
เอาเรื่อง ถูกต้องครับ อุ้มเลยทุกคน เฮ้ย มีตุบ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  ตรงไหนอะ
Theatrics.
ข้างบนเหรอ เมื่อกี้น้องหมาเพิ่งมาจากข้างบน เจ๊ เอ้า มันตุบๆตรงไหนเมื่อกี้
Find me a rat.
อ๋อ เห็นละ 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 เออ ตาถั่วไปหน่อยฮะ ขออภัย อุ๊ย เออ มีคอมโบคอมจอยด้วยทุกคน มา มา เอาดี เอาดี เฮ้ย นิดเดียวก็ไม่ให้ พับ ถูกต้องครับ ยังอยู่เนาะ ยังอยู่ เรียบร้อย มา จัดไปฮะ หนึ่งกระบวนท่า โอ้ย ใส่แว่นด้วยดิ
Shut it
ใส่แว่นด้วยฮะ
and die.
เอาอยู่ไหมแว่นเนี่ย อือหือ แล้วแว่นไม่หักด้วย <laughs> โอเค mission complete ครับทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน ขอบคุณครับ